Gets away from his opponents. Messi! He's delivered all right! We have ourselves a real game here. Messi! And he's done it! It's a decent ball. Shot a goal! Messi! His already huge reputation. They're obviously hoping.
สวัสดีครับ ผมbomzaghi4นะครับ จากกิจกรรม Retwist Campaign ทุกๆคนได้รับลีโอเนล เมสซี่ในร่าง Iconic Moment ร่างแจกฟรีร่างใหม่ร่างถอดเสื้อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ร่างตากผ้าแบบนี้นะ <laughs> ร่างนี้สำคัญแค่ไหนฮะ ขนาดแอป PES 2021 ยังอัปเดตเป็นรูปร่างนี้ของเมสซี่เลยนะครับ ที่มาที่ไปนะครับ วันที่ 23 เดือน 4 ปี 2017 ครับศึกเอลกาซิโกในลาลิก้าครับเรอัลมาดริดพบกับบาร์เซโลนาที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับผมถ้าหากวันนี้บาร์ซ่าเอาชนะเรอัลมาดริดได้นะครับ จะแซงมาดริดขึ้นเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับสามประสานหน้าของเรอัลมาดริดในวันนั้นยังเป็น BBC อยู่กันครบครันนะครับ ส่วนฝั่ง MSN ของบาร์เซโลนาวันนั้นไม่มีเนย์มาร์แล้วนะครับศึกเอลกาซิโกพบกันเมื่อไหร่ดุเดือดทุกนัดนะครับมาดริดมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากคาเซมิโร่นะครับ แล้วบาร์เซโลนาครับมาตีเสมอได้นะครับ จากการยิงของลีโอเนลเมสซี่ครับทะลุเข้ามาแล้วยิงด้วยซ้ายนะครับเป็นประตูตีเสมอนะครับ แล้วบาร์เซโลนามาได้ประตูขึ้นนำจากอิบานลาคิติสนะครับนาทีที่ 73 แมตช์นี้เกมนี้โหดมากนะครับ ขาโหดอย่างเซอร์เจโร รามอสครับ เสียบใส่เมสซี่ลอยเคว้งเลยฮะ แล้วโดนใบแดงโดยตรง มาดริดเหลือ 10 คนครับ แต่ 10 คนต้องลุ้นแชมป์ฮะ แล้วไม่ได้ประตูตีเสมอจากฮาเมสโรดริเกสนะครับ ตีเสมอได้ 2-2 ช่วงท้ายเกมครับมาดริดบุกอยู่ช่วงทดเจ็บแล้วนะครับ แล้วเป็นเซเจโรเบโตครับตัดบอลได้วิ่งจากแดนตัวเองฮะวิ่งมาไม่รู้กี่ร้อยเมตรครับแล้วจ่ายมาให้กับจอร์ดี้อัลบ้าด้านซ้ายครับเป็นจังหวะสวนกลับ ตัดเข้าไปด้านในให้กับเมสซี่ฮะยิงลูกนี้เข้าประตูไปอย่างแบบ ตื่นตาตื่นใจครับ นี่เป็นการยิงประตูลูกที่ 500 พอดีของเมสซี่ฮะโอ้โหแล้วเป็นจังหวะนี้นะครับถอดเสื้อฮะถอดเสื้อโชว์เลยนะครับไม่ได้ถอดเสื้อตากนะครับ <laughs> แต่ถอดเสื้อแบบนี้ก็โดนใบเหลืองไปนะครับผม แม่เป็นลูกปาฏิหาริย์ของเมสซี่จริงๆนะครับ ยิงลูกที่ 500 แล้วแมตช์นี้จบเกม 3-2 บาร์เซโลนาแซงเรอัลมาดริดขึ้นนำครับผมเป็นจ่าฝูงลาลิก้าณขณะนั้นนะครับ แต้มเท่ากันแต่ว่า head to head บาร์เซโลนาดีกว่านะครับ แล้วนี่คือที่มาที่ไปร่าง Iconic Moment ร่างลีโอเนลเมสซี่ร่างถอดเสื้อร่างแจกฟรีร่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะในทุกมุมมองว่าร่างนี้เทียบกับร่าง 479 จะเป็นยังไง แล้วเล่นตำแหน่งไหนดีกว่าไปดูกันเลยครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ร่างนี้แจกฟรีมีกันทุกคนทั่วโลกสำหรับใครที่เล่น PES Mobile ช่วงนี้นะครับผมนี่เป็น Limited Edition นะฮะ แจกฟรีครั้งนี้ เข้าใจว่าน่าจะไม่มีออกมาให้เปิดตามล่ากันแล้วเหมือนกับตอนที่แจกไอคอนของมาราโดน่านั่นเองนะครับผมร่างนี้ตันอยู่ที่ 98 ณ ตำแหน่งหลัก AMF 98 นี่คือยังไม่ได้ใส่เสื้อบาร์เซโลนานะครับยังไม่ได้ใช้โมเดลของบาร์เซโลนาค่าพลังจะอยู่ที่ 98 นะครับผมมีเมสซี่ร่าง 479 บาทอยู่แล้วนะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องจำใจนะครับผมเอามาทดแทนนะครับเอามาทดลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงหลายคนบ่นนะครับว่าแหมแจกแบบนี้ฆ่ากันให้ตายเถอะ <laughs> เพราะว่ามีเมสซี่ร่าง 479 บาทอยู่แล้วครับไม่เป็นไรฮะเราดูหลายๆมุมนะครับร่างนี้จะเป็นช่วงวัย 29 ปีนะฮะ 29 ปีนะครับส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะครับเมสซี่นะ ส่วนตำแหน่งที่เล่นได้ก็เหมือนกับทุกๆเวอร์ชันนะครับสามารถยืนปีกขวาได้ CF ได้ AMF ได้ SS ได้นะครับ AMF ใส่ชุดโมเดลของบาร์ซ่าจะอยู่ที่ 100 นะครับเช่นเดียวกับ CF นะฮะแต่ว่า SS จะอยู่ที่ 99 นะครับผมทีนี้เดี๋ยวลองจับไปยืนปีกขวาดูนะครับร่างนี้จะยืนปีกขวาที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางคนชอบเอาเมสซี่ไปเล่นเป็นปีกขวานะครับ ปีกซ้าย 94 นะครับปีกขวา 96 นะครับผม นั่นหมายความว่าตำแหน่งที่มีค่าพลังสูงที่สุดก็คือ CF กับ AMF อยู่ที่ 100 นะครับก็ pattern คล้ายๆกับเมสซี่ทุกๆร่างนะครับจุดเด่นก็คือนี่เลยฮะโอ้โหค่าพลังโคตรสวยครับ 99 99 99 99 ครับผมทั้งหมดนะทั้งบนหมดเลยนะครับผมก็คือเกมรุกแล้วก็การเลี้ยงบอลการครองบอลนะครับส่งสั้นส่งยาว 92 91 นะครับ finishing ก็ 99 ครับจบสกอร์ 99 นะครับโคตรโหดอยู่แล้วครับยิงลูกฟรีคิกร่างนี้นะฮะ 98 นะฮะ98 เนาะแล้วก็ลูกปั่นไซส์94 นะครับผมโคตรสวยฮะยังไงก็สวยนะครับ speed 90 นะครับ speed ต้น 95 นะครับ speed ต้น 95 ยิงแรง kicking power ร่างนี้ 91 นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับร่าง 479 บาทให้ดูด้วยนะครับดูร่างนี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็ความแข็งแกร่งน้อยนะ 75 ก็เหมือนกับทุกร่างเลยครับผม balance 97 เองนะbalance ร่างนี้ 97 หลายร่าง 99 นะครับผม ส่วนความอึดนะฮะ 87 นะครับสำหรับร่างนี้นะเท้าหลักของเมสซี่คือเท้าซ้ายนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่เล่นเท้าขวาได้อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยเนาะอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะครับผมส่วน skill นะครับก็มี 10 skill pattern คล้ายๆเดิมเลยนะครับก็มี 1 skill ครองบอลเท่านั้นก็คือ double touch เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี skill ยิงอย่าง long range drive chip shot control long range shooting dipping shot first time shot นะครับแล้วก็ skill ส่งบอลทำชิ่งนะครับ one touch pass through passing แทงทะลุช่องนะครับยิงจุดโทษภาวะการเป็นกัปตันทีมแล้วก็ playing style ร่างนี้เป็น roaming flank นะครับ ลีโอเนล เมสซี่เป็นนักเตะที่มีเยอะมากในเกมนี้นะครับผมเชื่อว่า แทบจะไม่มีคนไหนที่ไม่มีเมสซี่เลยนะมาถึงวันนี้ใครที่เข้าเกมต้องมีเมสซี่แล้วนะ <laughs> บางคนก็อาจจะบอกว่าผมยังไม่มีเมสซี่มาก่อนเลยทั้งที่ featured player เนี่ยออกมาบ่อยมากนะครับณวันนี้คุณก็สมใจแล้วนะครับทุกคนต้องมีเมสซี่เว้นแต่คุณมาเล่นเกมหลังจากนี้ที่หมดกิจกรรมช่วงนี้ไปแล้วนะครับมีกิจกรรมเล่น twist เมื่อวานนะครับผมแล้วก็แหมทะลุเป้าหมายเนาะทั่วโลกก็ได้รับเมสซี่ร่างนี้กันไปทุกคนนะครับผมทีนี้มันมาที่ประเด็นหลักเลยครับสำหรับใครที่ซื้อเมสซี่ 479 บาทไว้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมซื้อไว้นะครับถามว่าเสียดายหรือเปล่าส่วนตัวผมไม่เสียดายฮะ ส่วนตัวผมไม่เสียดายนะครับ ถ้าเทียบกันตรงๆนะอ่ะให้ดูเลยครับ ถ้าเทียบกันตรงๆนะครับ ร่าง 479 บาท ด้านขวามือที่ตัน 102 เนี่ย playing style เหมือนกันนะครับ roaming flank เหมือนกันฮะ ค่าพลัง pattern ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าร่าง 479 บาทเนี่ยเป็นร่างที่สดกว่านะครับ อายุน้อยกว่านะครับ ค่าพลังกายในเรื่องของ speed เรื่องของ stamina อะไรพวกนี้นะ มีความสามารถที่ดีกว่านะครับผม โดยรวมมาดีกว่านะฮะ โดยรวมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะมีบางคนที่คิดว่า โอ้โห ถ้าเอามาแจกฟรีแบบนี้ ขอเงินคืนได้ไหม <laughs> ขอเงินคืนได้ไหม เล่นร่างแจกฟรีกับร่าง 479 บาทนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ บางคนคิดแบบนั้นนะครับ แต่สำหรับผมเองนะ อันนี้ส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่ยังไม่มีนะฮะ คนที่มีก็อาจจะหงุดหงิดเป็นเรื่องธรรมดา ผมก็มีแล้วนะครับ ร่าง 479 บาทแล้ว แต่ผมคิดแบบนี้นะ คือร่าง 479 บาทเนี่ย โมเดลต่างกันนะครับ เป็นโมเดลที่แบบวัยรุ่นอยู่นะครับผม แล้วก็ท่าดีใจถอดรองเท้ามาดม ถอดสตั๊ดมาดมนะครับ แต่ร่างนี้เห็นไหมฮะ ท่าดีใจ ไม่ใช่ว่าผมยังกดท่าดีใจไม่เจอท่าถอดเสื้อนะ คือร่างนี้นะครับ ผมยิงประตูเยอะมากนะครับ ผมพยายามที่จะกดดูท่าดีใจทุกครั้งนะครับ แต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่ถอดเสื้อนะครับ ประกอบกับทุกๆคนนะครับที่บอกผมใน stream แล้วนะครับว่าเอาเมสซี่ร่างนี้ไปเล่นหลายครั้งแล้ว ยิงได้เยอะแล้วนะครับ แต่ไม่มีจังหวะที่ถอดเสื้อเลยนะครับผมก็คือหมายความว่าร่างนี้นะครับแทบจะไม่แตกต่างกับ featured player เลยนะครับในเรื่องของmovement เรื่องของโมเดล แล้วก็เรื่องของท่าดีใจนะครับผมแล้วก็ความสามารถด้วยนะค่าพลังจะว่าไปนะครับ ก็สูสีกับ featured player นะแต่มันเป็นไอคอนเนาะมันก็สวยกว่านะครับ มันเป็นสีชมพูสวยงาม <laughs> ส่วนจุดเด่นของเมสซี่ฮะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนร่างนี้ก็เช่นกันครับ จุดเด่นคือเรื่องของการครองบอลแล้วครองบอลดีมากนะครับผมเป็นนักเตะที่ครองบอลดีมากๆ ดีที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับผมนี่ปั่นด้วยเท้าซ้ายนะครับผมก็เป็นอาวุธหนักเช่นเคยครับสำหรับเมสซี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนยิงปั่นด้วยเท้าซ้ายเนี่ย finishing 99 เกมรุก 99แหมยิงเท้าซ้ายปั่นเข้าแบบนี้เนี่ยเป็นลูกหากินของใครหลายคนเลยนะครับทุกคนอ่ะลองปั่นด้วยเท้าขวาบ้างดิเท้าขวาเป็นยังไงมาบรรจงสุดๆ <laughs> ไปแล้วเข้าเท้าซ้ายอีกใส่หัวเลย แต่สำหรับ featured player หรือ base player ของเมสซี่ครับเขาเป็น playing style เป็น Creative Playmaker มันเหมาะสำหรับการยืน AMF นะครับ แต่สำหรับไอคอนร่างนี้เนี่ยจะเป็น Roaming Flank นะ Roaming Flank เป็น playing style เก่าของเมสซี่ในเวอร์ชัน PES 2020 นะฮะ เวอร์ชัน PES 2020 เนี่ยเมสซี่ตำแหน่งหลักจะเป็นปีกขวา แล้วก็มี playing style เป็น Roaming Flank Roaming Flank คือปีกที่ตัดเข้ามาตรงกลางนะครับ พอเอามายืนเป็น AMF เนี่ยแทบจะไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น playing style Roaming Flank เมื่อยืน AMF กับ playing style Creative Playmaker ที่ยืน AMF นะครับ ในทางปฏิบัติแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในเกมนี้มันจะมี เงื่อนไข no playing style หรือนักเตะไม่มีสไตล์นะครับ ในกรณีที่นักเตะมี playing style ใดสไตล์หนึ่งนะครับ แล้วเอาไปลงเล่นบางตำแหน่งที่ขัดแย้งกันนะครับ นักเตะคนนั้นจะไม่มี playing style นั่นเองนะครับผมแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของละเอียดอ่อนนะ แต่ในทางปฏิบัติเมสซี่มาเล่นเป็น AMF แบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น roaming flank แต่มันแทบจะไม่มีผลในทางปฏิบัติเลยนะครับ แทบจะไม่แตกต่างกับ Creative Playmaker เลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Playing Style Roaming Flank ผมว่ามันไม่มีผลกับ AMF เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมสซี่ร่าง feature หรือว่าร่างไอคอนร่างนี้ หรือแม้กระทั่งร่าง 479 บาทก็ตามที่มาเล่นเป็น AMF นะครับคำแนะนำสำหรับผมนะฮะสำหรับใครที่มีเมสซี่ร่าง 479 บาทอยู่แล้วนะครับ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียดนะฮะ ให้คิดเหมือนผมนะฮะ นี่คือ Limited Edition ที่เป็นของขวัญแจกฟรีให้พวกเราทุกคนและเขาจะอยู่กับเราตราบจนที่โคนามิยังมีลิขสิทธิ์เมสซี่นั่นเองนะครับ อยู่ไปยาวๆนะฮะ อย่าไปทะลึ่งขายทิ้งแล้วกันนะฮะ แล้วทิ้งท้ายทิ้งทวนด้วยลูกยิง dipping shot ลูกนี้ของเมสซี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Just eased away.
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ